เรียนคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวพรนิชาภูยอดนิน นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนหนองกุงศรีวิทยาคาร อำเภอหนองกุงศรี จังหวัดกาฬสินธุ์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากาฬสินธุ์ ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ขอเรียงร้อยถ้อยวจี น้อมสดุดี พระพันปีแม่หลวงไทย ผ่านการกล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ น้ำพระทัยพระพันปี สร้างคนดีเพื่อชาติไทย ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะ 24 ตุลาคม พุทธศักราช 2568 เป็นวันที่หัวใจของปวงชนชาวไทย ต้องอยู่ในห้วงความโศกเศร้าอาลัย เมื่อสำนักพระราชวังได้ประกาศว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จสวรรคตด้วยพระอาการสงบ ตลอดระยะเวลากว่า 9 ทศวรรษแห่งพระชนชีพ และกว่าครึ่งศตวรรษแห่งการทรงงานเคียงคู่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงอุทิศพระวรกายเพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุขแก่ราษฎร ทรงเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรบุคคล เพื่อชาติ บ้านเมือง อย่างไม่รู้เหน็ดเหนื่อย แม้บัดนี้ พระองค์จะเสด็จสู่สวรรคาลัยแล้ว แต่พระราชกรณียกิจนานับประการ ที่ทรงหว่านเมล็ดพันธุ์ไว้ ยังคงผลิดอกออกผล และเป็นแสงสว่างที่หล่อเลี้ยงพสกนิกร และผืนแผ่นดินไทยอย่างยั่งยืน ดิฉันขอย้อนตามรอยสายธารน้ำพระทัยพระพันปี ในการทรงงานที่สร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ไว้แก่แผ่นดินไทย สายธารน้ำพระทัยสายที่หนึ่ง น้ำพระทัยพระพันปี สร้างคนดีด้วยผืนผ้าแห่งภูมิปัญญา พระราชปณิธานอันแน่วแน่ในการพลิกฟื้นชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรให้ดีขึ้น ปรากฏชัดผ่านโครงการศิลปาชีพอันเลื่องลือ เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนิน เยี่ยมเยียนพสกนิกรจังหวัดกาฬสินธุ์ทรงปัดฝุ่น ภูมิปัญญาพื้นบ้าน อย่างผ้าไหมแพรวา ที่เกือบถูกลืมเลือนให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ก่อเกิดเป็นอาชีพและรายได้ที่ยั่งยืน สายธารน้ำพระทัยสายที่สองน้ำพระทัยพระพันปี สร้างคนดีคู่กับป่า สู่การพัฒนาที่ยั่งยืน พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า พระราชดำรัสที่สะท้อนถึงพระราชปณิธานอันแรงกล้า ในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อสนับสนุนการทรงงานของในหลวง รัชกาลที่ 9 ทรงพิสูจน์ให้เห็นว่า คนกับป่าสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเกื้อกูล สายธารน้ำพระทัยสายที่ 3 น้ำพระทัยพระพันปี สร้างคนดีด้านสาธารณสุข การศึกษา และศาสนาแห่งชาติ น้ำพระทัยแผ่ไพศาลไปในทุกมิติของสังคม ทรงให้ความสำคัญด้านสาธารณสุขในพื้นที่ห่างไกล โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีหน่วยแพทย์พระราชทานตามเสด็จ และทรงรับคนไข้ยากจนไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ ด้านการศึกษา ทรงตระหนักถึงความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และทรงรับนักเรียนยากจนไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์นับพันคน เพื่อให้เยาวชนของชาติเป็นคนดี มีอนาคตที่สดใส สู่การสร้างชาติไทยให้วัฒนา ด้านศาสนา พระองค์ทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภิกาโดยแท้ ทรงอุปถัมภ์บำรุงศาสนาทุกศาสนาในแผ่นดินไทย ด้วยทรงตระหนักว่าทุกศาสนาคือเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของปวงชนให้ทำดี ในฐานะนักเรียนผู้กำลังสร้างเส้นทางชีวิตและบทบาทในสังคม เราคือผู้ถือคบเพลิงแห่งการเปลี่ยนแปลง หากเราเลือกเดินในเส้นทางคุณธรรม กล้าที่จะทำความดีแม้ในที่ที่ไม่มีใครเห็น กล้าที่จะยืนหยัดทำดีแม้เมื่อโลกสั่นคลอน เราก็จะเป็นเสมือนดั่งผลสำเร็จที่ผลิบานแห่งน้ำพระทัยที่งอกงามในแผ่นดินไทย หากเราทุกคนตั้งใจทำดีแม้เพียงเล็กน้อย ผลสำเร็จที่ผลิบานแห่งน้ำพระทัยจะไหลรวมกันเป็นสายน้ำแห่งความดีที่ยิ่งใหญ่ โอบกอด หล่อเลี้ยง พื้นแผ่นดินไทยให้ร่มเย็น เป็นสุข ตราบนานเท่านาน ขอบพระคุณค่ะ